SDS คืออะไร หัวข้อการเรียนรู้ ความหมายของ SDS และใครบ้างที่จำเป็นจะต้องมี SDS มาเริ่มกันที่ความหมายของ SDS SDS ย่อมาจาก Safety Data Sheet คือเอกสารข้อมูลความปลอดภัยสารเคมี ที่แสดงลักษณะความเป็นอันตรายของสารเคมี ความเป็นพิษ วิธีการใช้ การเก็บรักษา การขนส่ง การกำจัด เพื่อให้สามารถดำเนินการได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย ใครบ้างที่จำเป็นจะต้องมี SDS องค์กรที่ใช้แนวทางปฏิบัติของ OSHA Hazard Communication Standard ที่ระบุไว้ว่า นายจ้างต้องเก็บรักษาสำเนาเอกสารข้อมูลความปลอดภัย ที่จำเป็นสำหรับสารเคมีอันตรายแต่ละชนิดไว้ในที่ทำงาน และต้องแน่ใจว่าสามารถเข้าถึงได้ง่ายระหว่างกะการทำงานแต่ละครั้งสำหรับพนักงานเมื่อพวกเขาอยู่ในพื้นที่ทำงาน แม้ว่าสารเคมีบางชนิดไม่ได้ถูกจัดเป็นสารเคมีอันตรายตามกฎหมาย แต่หากใช้ในปริมาณที่มาก ก็มีโอกาสที่จะเกิดอันตรายได้ จึงควรมี SDS หรือเอกสารข้อมูลความปลอดภัยแบบย่อ เพื่อให้พนักงานรู้ถึงวิธีการใช้งาน และการป้องกันตนเอง การมีข้อมูลเหล่านี้จะช่วยลดความเสี่ยง และเสริมสร้างความปลอดภัยในที่ทำงาน โดยข้อมูลสารเคมีที่ระบุในเอกสาร SDS มีทั้งหมด 16 หัวข้อ ดังนี้
1. ข้อมูลเกี่ยวกับสารเคมี และบริษัทผู้ผลิตหรือจำหน่าย 2. ข้อมูลระบุความเป็นอันตราย 3. ส่วนประกอบและข้อมูลเกี่ยวกับส่วนผสม 4. มาตรการปฐมพยาบาล 5. มาตรการผจญเพลิง 6. มาตรการการจัดการเมื่อมีการหกรั่วไหล 7. ข้อปฏิบัติในการใช้และการเก็บรักษา 8. การควบคุมการรับสัมผัสและการป้องกันภัยส่วนบุคคล 9. คุณสมบัติทางเคมีกายภาพ 10. ความเสถียรและความไวต่อการเกิดปฏิกิริยา 11. ข้อมูลด้านพิษวิทยา 12. ข้อมูลเชิงนิเวศ 13. มาตรการการกำจัด 14. ข้อมูลสำหรับการขนส่ง 15. ข้อมูลเกี่ยวกับกฎข้อบังคับ 16. ข้อมูลอื่น
สารเคมีเป็นสิ่งที่เราใช้และเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด เครื่องสำอาง หรือแม้กระทั่งยาและอาหารเสริมที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ดังนั้น ข้อมูลเอกสารความปลอดภัยที่ครบถ้วนและถูกต้อง จึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เรารู้จักความเสี่ยงที่แท้จริงของสารเคมีแต่ละชนิด พร้อมทั้งแนะนำขั้นตอนการป้องกันและปฏิบัติตัว เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินทำให้สามารถลดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นทั้งต่อบุคคลและสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีระบบและปลอดภัย SDS รู้ไว้ ปลอดภัยกว่า